สุโขทัยไม่ได้มีดีแค่วัดสวยยังมีเวิร์กช็อปที่สนุกไม่แพ้กันรับรองว่าหลายคนไม่เคยมา
แต่
แล้วตอนนี้สุโขทัยได้รับคัดเลือกเป็นเมืองมรดกโลกแล้วนะรู้ยัง
เริ่มจากกิจกรรมแรกพิมพ์พระ เคยดูแต่ในหนังเรื่องคนแท้พระเก๊แต่อันนี้เรามาปั้นเองกับมือเลย อาจารย์กบเขาปลุกเสกผงให้เรียบร้อยแล้ว แต่ผมแจ้งเองครับไม่ได้ปลุก รับรองว่าตีลำฟันแทงไม่เข้า โดนทุกเม็ดการันตี เที่ยวเมืองมรดกโลกทั้งทีต้องมาทำงานฝีมือโอ้โห
โอ้
งานปลาแบบนี้ดูก็รู้ว่ายาก แต่วิธีทำไม่ได้ยากอย่างที่คิด ครูฝนเขาสอนให้ตั้งแต่เริ่มร่างปลากันเลย แล้วผลงานชิ้นนี้มีเพียงแค่หนึ่งเดียวในโลก เพราะเราเป็นคนทำเองกับมือ บอกเลยว่าโคตรเจ๋ง มาที่นี่นะครับอยากให้ลองมาดูวิธีการทอผ้าแบบดั้งเดิม เขาเรียกว่าการตีจก แล้วมาทำกิจกรรม ดี ไอ วาย พวงกุญแจจกฮิวใจ ถ้าใครชอบถ่ายรูปนะครับต้องมาถ่ายที่นี่ เป็นอะไรที่ว้าวจริงไม่เคยเห็นมาก่อนพูดถึงศิลปะสุโขทัยใครก็ต้องนึกถึงเครื่องสังคโลกแค่วาดก็ยากแล้วรอบนี้มาแต่งหน้าเค้กกันบอกเลยว่าฝึกสมาธิดีมาก
พูด แค่ บอก
แล้วถ้าใครชอบแบบ art art นะครับแนะนำเลย ให้ลองมาบรรเจิดไอเดีย paint เซรามิกกันทั้งสนุกเพลิดเพลินเลยทำได้ไม่จำกัดจำนวน
ทั้ง
กิจกรรมนี้เด็กๆต้องห้ามพลาด เชื่อว่าใครหลาย ๆ คนก็ต้องเคยเล่นว่าวแต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าเมื่อก่อนต้องเป็นระดับกษัตริย์เท่านั้นถึงจะเล่นได้เลยเป็นที่มาของว่าวพระร่วง
แต่ เลย
แล้วจะดีขนาดไหนครับถ้าพาเด็กๆที่บ้านมาลองทำว่าวดูรับรองว่าสนุกวางหน้าจอลงแล้วมาเสริมสร้างทักษะพัฒนาการกันสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผู้ใหญ่อย่างเราเราต้องชอบ
แล้ว รับ
มาสร้างแหวนวงพิเศษให้กับคนที่เรารักแหวนเงินแท้ไม่หมองไม่ดำล้างๆเอาก็เงาเช่นเดิมแล้ววงนี้นะครับมีเพียงแค่หนึ่งเดียวในโลกเพราะเราทำเองพิเศษขนาดนี้แฟนเราจะไม่รักไม่หลงได้ยังไง สุดท้ายแนะนำร้านอาหารที่อร่อยราคาไม่แรง สุดจะว้าวได้กินข้าวในบ้านแบบสุโขทัยดั้งเดิม แล้วเราสามารถเข้าไปเดินชมกันได้ด้วยนะครับที่นี่เปรียบเสมือนพิพิธภัณฑ์กันเลยทีเดียว ถ้าใครกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวและกิจกรรมไม่ซ้ำใครแนะนำ save คลิปนี้ไว้แล้วมาลองเที่ยวสุโขทัยกัน รับรองว่าจะหลงรักสุโขทัยแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน